คืออยากได้สงครามใช่ไหม
ใครใครควักปืนแล้วเนี่ย
แม็ก
แม็ก
เลยนี่ตัวตัวตัว
อุ้มบอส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 
เอาดิ ไอ้เนี่ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ตาย
หลังมาล็อกหลังใต้ก่อนเท้าใต้เท้าใต้ชุดขา
เยอะเยอะเยอะนะ
ไงพี่วินโดนอยู่เนี่ยเมื่อไรจะมากันนะเฮ้ย
มาเลยนี่มาเลยรถรถพังแล้ว
บนน้ำมัน
ขับรถก็ไม่ใช่ขับบิน
มาเลย
บนน้ำมัน
นางหอกไปอยู่แป๊บนึงหนึ่งวิ
พี่หลบไปไม่ได้
ไปเรื่อยเลยเนี่ยไปแล้วถึงแล้ว
บ้านบ้านถึงแล้วถึงแล้ว
รถพังแล้วรถพังแล้ว
โอ้เดเนาะ ในรถในรถคันนี้พร้อมป่ะเฮ้ยเงียบหมดเลยเว้ยรัว เฮ้ยอีโวเงียบไหมอ่ะพวก เฮ้ยเลยเลยโอ้ยเยอะแม่งเยอะจริงขึ้นรถ พี่โทษโทษโทษ
เลยปิดเลยปิดเลยไปเลย
ลงลงเอาเลยเอาเลยเอาให้หมด
แตกแล้วแตกแล้วบัวขาวบัวขาวบัวขาว
เล่นไปเล่นไปเล่นไปได้ไปได้ไปได้ไป
ข้างหลังปิดหลังปิด
โอ้ยเฮีย
สามหน่อสามหน่อในมุมตึกสามหน่อในมุมตึก
เห็นปะบอกนะเฮีย เฮ้ยเหมือนจะชนะว่ะ
ตายมึงเอาใครก็ได้เอาเพื่อนเข้าไปปั๊ม
ชิป
เราเปิดที่สวนมาใช่ปะ ใช่เอ็กเก้าศูนย์เอ็ม
พวกเราเปิดไฟใต้ท้องใช่ไหม
สีม่วงไม่น่าใช่ อ่ะซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะใช่ซ้ายอ่ะ
ใช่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 
เอาดิเอาดิชนดิชนดิเล่นแม่งดิ
ขวามาขวามาบาล็อกข้าว
รออะไรกันนะครับ รออะไร
มันไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ปะเนี่ย
ใช่เอาเลย
คันขาวนี่มันในนี่ไม่ใช่ยูเอ็นไม่ใช่หรอ
เอาแม่งเลยใช่ตัวนี้
ใช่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 
ก็เอาดิใช่ก็เอาดิ
เจ็ดสองศูนย์พุนเจ็ดสองศูนย์พุน เจ็ดสองศูนย์พุนมาก
คันเดียวกันก่อนคันเดียวกันก่อน
เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์สวยพี่ สวยพี่ ว่างว่างปล่อยเลยปล่อยเลยปิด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 
ปิดเลยพี่
ปิดดิ
ลงปิดลงปิด
ผมลงนะผมลงนะ
ยิงเลยยิงเลยยิง
ปิดดิปิดดิปิดดิ
ผมแข่งกันนอนให้ผมแข่งนอนให้
ตาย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 
หลังหลังหลัง
มีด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 
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ตายสองตายสองเอามีดเอามีด
มีดหัวแดงมีดหัวแดงมีด
ตาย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 เอาให้หมดเอาให้หมด
หมดดิเอาให้หมดดิ
ขวาขวาซ้ายขวา
ไปมันหมด
ล้มหมดล้มหมดล้มหมด
หมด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 
อุ้มนะผมอุ้มนะ
อุ้มมาทิ้งอุ้มมาทิ้ง
ไป
อุ้มมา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 
อีวอ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไม่ต้องสนแล้วรถคนอื่นไม่ต้องสนแล้วขึ้นรถเลย
เฮ้ยมัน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 
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วหน้าบ้าน
ใส่เกาะใส่เกาะ
บ๊อบใส่กอพี่บ๊อบใส่กอดิดันออกมาดันออกมาดันออกมาดิดันออกมาดันออกมาดิ
รอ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 
หน้าประตูผู้หญิงคนเดียว
ไปไปไป
เหลือเยอะนะเหลือเยอะนะพี่
ไปด่วนเลย
ผู้หญิงยังอยู่
มีที่ซ่อมเกาะอ่ะ
ดันไปหน้าห้องใหม่น้อง
ไปดัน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 หมดแล้วมันวิ่งหนี
เฮ้ยไอ้เหี้ยสามสองสามสองสามสองมันขับสามสองผมชนดิ
ใครใครมาเล่าพี่ได้ปะพี่แม่งอยู่คนละมิติอะเมื่อกี้พี่อยู่ตรงตัดสายไฟตรงลูก
เอาสามสองขึ้นเอาสองขึ้น
เฮ้ยมันมามันมา
มีมีเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์พี่ ดูลง
พี่เบิกรถไป
เจอป่ะเจอป่ะเข้ามาเหรอหรือไง
มันน่ะ
ไอ้อย่างเงียบดิบอลอย่างเงียบดิ
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
อยู่เหรอหรือว่าชนกันแล้ว
มันมามันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปเติมเลย
มาแล้วมาแล้วมามา
กำลังไปกำลัง
เฮ้ยเอา
ไปดิ
เฮ้ย เอ็ม จี
เธอไม่ได้เข้ามาชนทำไม
เอ็ม จี เอ็ม จี พี่ เอ็ม จี
เอ็ม จี ฮัลโหลกระดาษกลาง
กดความชนหน่อยชนชนเจ็ดห
เล่นนี้เล่นนี้เล่นนี้กูออกนะกูไม่ใช่กูออกกูออกกูออกไม่ใช่
ลากออกกระไรกลางเล่นอย่างไปที่โหล
โดนนี่โดนเอาดิ
ตีหัวฟ้าตก
ฟ้าเนี่ย
จัดปีจัดเฮ้ยหลังเข้าอีก
ช่วงหนึ่ง
อยู่แล้วมั้งไหวปะไม่ได้เข้าไป
เล่นได้เล่นได้ไหน
หลังมีสวนมานะปะ
ดูมาดูมาดูมาดูคนรถมาเร็ว
เช็ดถอยก่อนเช็ดถอยก่อนโดน
โอ้ยโอ้โห ดูชนดิ
จะต้องจะตลาดกลาง
เผารถใช่ไหมเผารถใช่ไหมโอเค
เราเพิ่มม่วงพี่
ลงมาลงมาลง เอามาดิ
ตายตาย
ข้างหลังระวัง
รถ
อุ้มบอลออกมายังอุ้มบอลออกมายังพี่
ขึ้นขึ้น ใช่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 
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ใช่ใช่ใช่หมดเลยไอเอาแท็กก่อนดิแท็กกระช้
ม่วงถูกต้องปะ
ำไอ้แท็กดำจะพังแท็กดำมันจะพัง
เริ่ม
สวยมันจะพังแล้ว
เฮ้ยปาล็อกโดนมันอ่ะ
ไปขอผม
บอกนะอย่างเงียบนะ
ความความมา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 
เอาเราเอาที่เอาคันที่ความดิ สวยยิงเลย
ไปไหน
ดิ
เอาเลย
โฟกัสแท็กเลยเอาแท็กเขาเลย เอาแท็กเขาเลย
ค่อยๆขับพี่ค่อยๆขับเอาชัวร์
เอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ๆสวยๆเอาชัวร์
ค่อยๆเล่นลาเฟอร์นี่เขาโดนนะ
ลาเฟอร์พังลาเฟอร์พังแล้ว
พังนะกลางลาน
ลาเฟอร์ลาเฟอร์ลาเฟอร์ลงลาเฟอร์ลง
ที่เหลือลงที่เหลือลงปิดได้เลย
จอลง
มาลงมาลงกับเพื่อน ลงเยอะ
ตัวผู้หญิง
ลงเยอะเขาลงเยอะ
ได้ไหม
ผู้หญิง
เอเขาเล่นอีก
หน่อย
เอ้ยเหี้ย